ต่อไปนี้สถานีวิทยุคทบ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ เมกะเฮิรตซ์ ร่วมกับบริษัทเชลแห่งประเทศไทยจำกัด ผลิตภัณฑ์เชลแก๊ส ขอเชิญพบกับ หม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัตน์ ในรายการการเมืองไม่ยุ่งการนี้ไม่เกี่ยวกินเที่ยวอย่างเดียว เชลชวนชิม
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รัก ในรอบสัปดาห์นี้ นับตั้งแต่วันจันทร์ที่สิบ จนกระทั่งถึงวันนี้ ผมมี ของอร่อย ที่จะแนะนำท่าน จากทางเหนือ ไปจนกระทั่งถึงทางใต้ แต่ไม่ใต้มากนักนะครับ ขนาดแค่ เพชรบุรีแค่ประจวบเท่านั้น แต่ก็เป็นเส้นทางสู่ทางภาคใต้นะครับ ท่านก็ทราบแล้ว ว่าผมขึ้นไป ดูสวนส้มสายทอง แล้วก็แวะ โรงงาน เชียงใหม่ Frozen Food ซึ่ง เป็นที่ผลิต พืชผักผลไม้แช่แข็ง อย่างที่เคยเล่าให้ฟัง ในครอบจักรวาล พืชผักที่ เป็นตัวทำรายได้อย่างสำคัญนั้นก็คือ ถั่วแระญี่ปุ่น กับ ถั่วแขก ทั้งสองอย่างเนี่ยนะครับ ปลูกใน จังหวัดทางภาคเหนือตอนบน ประมาณราวๆสิบสี่จังหวัด โดยทาง บริษัท เชียงใหม่ Frozen Food มีเจ้าหน้าที่ ไปดูแล ให้เมล็ดพันธุ์ ให้คำแนะนำ ตลอดจน ดูแล ระหว่างที่ พืช กำลัง ผลิดอกออกผล จนกระทั่งถึงการเก็บเกี่ยว อย่างถั่วแระนั้น แต่ก่อน ทางบริษัทไม่ได้ รับการส่งเสริม ให้ขายใน เมืองไทย ก็ต้องส่งอย่างเดียว เราถึงได้รับประทานถั่วแระ ญี่ปุ่น ฝัก เคืองเคือง ในราคาที่แพงมาก จานเล็กนิดเดียวประมาณร้อยกรัม ตั้งหกสิบบาท เพราะว่า ทาง เชียงใหม่ Frozen Food ส่งนอก ไปญี่ปุ่น ประมาณทั้งหมดราวๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับของถั่วแขก กับถั่วแระ ถั่วแระนั้นประมาณ เจ็ดพัน ตัน ต่อปี แล้วก็ถั่วแขกก็ราวๆใกล้ๆกัน เจ็ดพัน ตัน ถั่วแระนั้น เจ็ดพัน ขึ้นเกือบถึง แปดพัน ส่วนถั่วแขกนั้นก็ ประมาณราวๆ เจ็ดพัน ต้นๆ เมื่อเป็นเช่นนี้ เขาก็ส่งกลับเข้ามาขายตามภัตตาคารญี่ปุ่นในเมืองไทยเราถึงได้กินของแพง แต่ตอนนี้ บี โอ ไอ ได้ส่งเสริมโรงงานที่สอง ซึ่ง สามารถที่จะขายให้แก่ คนในเมืองไทยได้แล้ว เราก็จะสามารถรับประทานถั่วแระ แช่แข็ง ไม่ใช่ถั่วดิบนะครับ เป็นถั่วที่ ลวกน้ำเดือด คือ จะเรียกง่ายๆว่าต้มแล้วใส่เกลือแล้วด้วย แล้วก็เอามาแช่แข็งอีกทีหนึ่ง บรรจุ ถุง จำหน่ายสามร้อยกรัม ก็ราวๆยี่สิบห้าบาทเท่านั้น แทนที่จะเป็นร้อยกรัมต่อหกสิบบาท ท่านก็สามารถหาซื้อได้ ตามซุปเปอร์มาร์เก็ต ใหญ่ๆทั่วไปนะครับ แล้วในตอนนี้ก็มีส้มฟรีมอนต์ ออกสู่ตลาดแล้ว เป็นส้มฤดูกาลแรกรุ่นแรก ก็หาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเช่นเดียวกัน ผมไปถึง ฝาง รับประทานถั่วแระซะแย่เลย รวมทั้งส้มด้วย แหมระบายท้องดีมากเลย ถ้าท่านจะขึ้นไป ในช่วงนี้ แล้วก็ ท่าน ไปพักที่ท่าตอนริเวอร์วิวนี่ ผมเข้าใจว่า ท่านคงจะ หาซื้อส้มฟรีมอนต์ ได้ จากที่ ท่าตอนริเวอร์วิวของคุณประดลเดชกัลยาณมิตร เพราะว่าทางที่ท่าตอนนั้นก็มีการติดต่ออยู่กับทางสวนส้มสายทองอยู่นะครับ ผมไปนอนอยู่ที่ ท่าตอนริเวอร์วิวสองคืน อากาศสบายจริงๆอุณหภูมิประมาณราวๆตอนกลางคืนนะครับ ก็ประมาณราวๆสิบสอง สิบสอง สิบสาม ต้องใส่เสื้อหนาๆอากาศบริสุทธิ์ คนที่เขาดื่มเหล้า เขาบอก แม่อากาศอย่างนี้ ดื่มเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักเมา ผมไม่ได้ดื่มเหล้า แล้วก็ไม่ได้เมา มานานแล้ว ก็เพียงแต่จิบ ไวน์ไปเล็กน้อย เพื่อให้ร่างกายมันอุ่นๆ ก็เห็นด้วยกับเขาครับ เพราะว่าอากาศแบบนี้บริสุทธิ์อย่างนี้ มันทำให้ มีการฟอกปอด อย่างเต็มที่ ก็มีความรู้สึกที่ว่า เรามีออกซิเจนเข้าไปในปอดมากกว่าปกติ ไม่เหมือนอย่างที่อยู่ในกรุงเทพ คือหายใจไม่เต็มปอดว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ อยู่สองคืน กินไก่ทอดหนังกรอบกินปลาแค่ ปลาแค่ ทอดกระเทียมพริกไทย ผัดเผ็ด ปลาคังลวก โอ้ อะไรต่ออะไรหลายอย่าง รวมทั้งกุ้ง กระทะร้อน ซึ่งเป็นกุ้งสดๆ ที่ใช้วิธีเยือกแข็ง อย่างรวดเร็ว อย่างที่เรียกเขาว่า quickly individual quickly frozen นะ individually quick frozen อันนี้ เขาย่อว่า ไอ คิว เอฟ ครับ ก็ทำให้เราได้รับประทานของทะเลสดจริงๆจากรถ ขนส่ง ที่เป็นรถตู้แอร์ จากท่าตอนผมขึ้นไปบน ดอยอ่างขาง เพราะมีนัดไว้กับท่านประธานมูลนิธิโครงการหลวง ท่านชายพีเสดชปรัชนี ได้ไปดูรีสอร์ทธรรมชาติ อ่างขาง ซึ่งเป็นที่พัก มาตรฐาน แบบโรงแรมชั้นหนึ่ง แต่เป็นลักษณะบังกะโล หลังหนึ่ง ก็มี สองห้อง แล้วก็ปลูกเรียงรายกันตามไหล่เขา สวยงามมาก พักสบายไม่มีแอร์ เพราะว่าถ้าขืนมีแอร์บนนั้นนะครับ ตาย เช้าขึ้นต้องเอาน้ำแข็งออกจากตัว หน้าร้อน ท่านพีก็รับสั่งว่าไม่ร้อน หน้าหนาว ปิดหน้าต่างซะ มันก็อุ่น แง้มเอาไว้นิดๆพอให้มีอากาศ แต่บังกะโลซึ่งมี เพดานสูงนั่นนะครับ อากาศถ่ายเทได้สะดวกมาก ต้อง ห่มผ้าหนาๆผมว่าดีที่สุดนะ ถุงนอน ถุงนอนอย่างที่พวกฝรั่งเขาใช้ ที่ในเมืองหนาว ท่านจะนอนอุ่นมากเหลือเกินถุงนอนนี้ ดีกว่า ห่มผ้าเป็นไหนๆ เพราะโผล่ขึ้นมา แต่หน้าจมูกเท่านั้นเอง ถุงนอนนี่มันจะสวมไปจนทั้งถึงหัว สมัยที่ผมอยู่เมืองนอกเวลาไป พักบ้านเพื่อน ที่ต่างจังหวัด นอกกรุงลอนดอน ก็อาศัยถุงนอนนี่แหละครับ แบกเอาไป นอนอุ่นอย่างที่สุด ไอ้ถุงนอนเนี่ย ก็ ควรจะเอาขึ้นไปใช้ที่โน่น ถ้าเราไม่มีที่พักอย่างสบายเหมือนอย่างรีสอร์ทธรรมชาติอ่างขางนะครับ ในวันนั้น ก็ทางท่านพี ก็พาไป ในสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง แล้วก็เลี้ยงข้าวกลางวัน ซึ่งบนดอยอ่างขางนี้ผมขึ้นไปตั้งแต่สมัยแรกๆสมัยที่ยังมีกระท่อม ไม่มีฝา เป็นกระท่อมรูปตัว เอ ครับ หลังคาและฝา เป็นชิ้นเดียวกัน เป็นรูปสามเหลี่ยมตัว เอ มีทางเข้าอยู่ทางเดียว พอเข้าไปแล้ว ในตอนนั้น ก็นอนกัน หลายคน เพราะอากาศมันหนาว ไปตั้งเมื่อสมัยสักยี่สิบปีก่อน ตั้งแต่เริ่ม ก่อตั้งสถานีเกษตรหลวงใหม่ๆก็ประมาณสักยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ ที่ดอยอ่างขางนั้นเริ่มทำได้ประมาณราวๆตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะ ตอนที่ผมไปนั่นก็เพิ่ง เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาในระยะต้นๆประมาณสัก หกเจ็ด ปี ไปคราวนี้ เผอิญ ผักเมืองหนาวกำลังออก หลายต่อหลายอย่าง เราได้รับเลี้ยงสลัด ตามธรรมดาที่ใน กรุงเทพ ผักสลัดอย่างดีที่เราได้รับประทานทั่วไปนะครับก็คือผักกาดแก้ว ผักกาดหอม ผักสลัดจริงๆเนี่ย ที่เรียกว่า lettuce ไม่เคยมี นอกจากตามโรงแรมใหญ่ๆ ไปคราวนี้ ผมได้รับประทาน พืชผักที่เก็บมาใหม่ๆเลย ผักที่ผัดมาก็มีปวยเล้งกำลังออกครับ ปวยเล้งนี่ฝรั่งเรียกสปินัช หรือผักโขม ใบใหญ่มากที่นั่น แล้วผัดสดแม่ มันอร่อยซะนี่ไกล ถ้าเป็นมังสวิรัติก็มังสะอยู่บนนั้นแหละครับถ้ามีความอร่อยขนาดนี้ ไม่ต้องไปกินอื่นให้เสียเวลา กินสลัดซึ่งมีไข่ไข่ต้มเสริมมาเป็นสลัดไข่ต้ม กับน้ำสลัดอย่างข้น มี ผักกาดหอม ที่เรียกว่า butterhead มีผักกาดหวาน ที่เรียกว่า cos lettuce มีผักกาดหอมห่อ ที่เรียกว่า head lettuce แล้วก็มีผักกาดหอมใบแดงที่เรียกว่า red leaf lettuce รวมทั้งมีพริกหวาน เป็นพริกยักษ์นะที่เรียกว่าพริกหวาน มีแตงกวาอย่างแตงกวายาว หั่นมา เลือกหยิบเอาตามใจชอบ ไข่นั่นไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่ ใส่สักแว่นหนึ่งสองแว่น ที่เขาหั่นมา ก็พอเพียงแล้ว ก็รับประทานผักกันอย่าง จุใจเลยทีเดียว ถ้าท่านขึ้นไป <coughs> แล้วไปที่นั่นนะครับ แล้วพักอยู่ที่รีสอร์ทธรรมชาติอ่างขางซึ่งดำเนินการโดยอมรี เครืออมรีของคุณหมอชัยยุทธ ถ้าท่านไม่รู้จักอมรีก็นึกถึงโรงแรมแอร์พอร์ตก็แล้วกันนะครับ นั่นแหละครับ หนึ่งในอมรี ก็เป็นผู้ดำเนินการ ให้การบริการที่รีสอร์ทธรรมชาติอ่างขาง อยู่นอกตัวสถานีครับสถานีของโครงการหลวงครับ ซึ่งได้รับพระราชทานนามว่าสถานีเกษตร หลวงอ่างขาง ห้องอาหารที่นั่น บริการอาหารหลายชนิดทั้งอาหารเมืองอาหารต่างประเทศ และท่านที่ชอบผัก ท่านจะได้รับประทานผักสดๆจากไร่ บนนั้น เรียกว่าปลิดจากต้นมา ก็มาลงมือทำให้ท่านได้รับประทานเลยทีเดียว นี่ก็เป็นของดีสำหรับหน้าหนาวนี้ถ้าได้ขึ้นไปนะครับ หลังจากที่ลงมาแล้ว ผมก็ กลับมากรุงเทพ มานอนได้วันเดียวครับ ก็ต้องเดินทางไปประจวบ มีอยู่สองงาน งานหนึ่งจะต้องไปงานเลี้ยง ของสายการบิน ประมาณราวๆสามสิบสาย จัดสังสรรค์กันที่ โรงแรมมาเจสติก ซึ่งอยู่เลยพระราชวังไกลกังวล มาหน่อยหนึ่ง แล้วก็อีกงานหนึ่งก็คือมีนัด กับ กองบิน ที่ห้าสิบสาม เพราะผม จะทำเรื่องวีรกรรม ของกองบินน้อยที่ห้า ในสมัยก่อน ก็จะต้องไปดู ความ เปลี่ยนแปลง คือมีการพัฒนา ทำบริเวณสมรภูมิ ที่ต้าน ญี่ปุ่น ไว้อย่างเรียกว่า ไว้ลายชาติ ไทย ชายชาติไทย ความสูญเสียของญี่ปุ่นนั้นสี่ร้อยกว่าของเราสามสิบแปด รบกันอยู่สามสิบสี่ชั่วโมงครับ ทุกวันที่แปดธันวาคม จะมี พิธีรำลึกถึงวีรชน และวีรกรรมของ ผู้ที่ได้สู้รบ กับญี่ปุ่น เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ผมไปที่นี่มาหลายครั้ง ในตอนหลัง ได้เป็นรูปเป็นร่างขึ้น เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ขึ้น แล้วก็จะมีสิ่งซึ่งเตือนให้เรา รู้ว่าณที่นี้เขาได้ป้องกันประเทศพลีชีพเพื่อชาติอย่างไร ความเปลี่ยนแปลงนี้จะ เห็นเป็นรูปธรรมในไม่ช้านี้ เวลานี้ก็กำลังอยู่ในระหว่างก่อสร้างที่แล้วเสร็จไปแล้วก็มี อย่าง อนุสรณ์ ที่จารึก นามของผู้ เสียชีวิต พลีชีพเพื่อชาติเมื่อครั้งกระนั้น แล้วก็ จะมีหินใหญ่ ซึ่งสลักเป็นภาพนูนต่ำ บาสรีลีฟ กล่าวถึงวีรกรรมทั้งหลาย ผมก็ไปพบกับนายทหารชั้นผู้ใหญ่อย่างพลอากาศโทสันทัดวงศ์ทิพย์ผู้ชำนาญการกองทัพอากาศซึ่งท่านเป็น ผู้ รับผิดชอบในโครงการ อุทยานประวัติศาสตร์วีรกรรมของกองบินน้อยที่ห้า ก็มีผู้ ผู้บัญชาการกองพลบินที่สี่พลอากาศตรี ชรัตน์ ปานสุวรรณ แล้วก็ ไปพบกับนาวาอากาศเอกบุญรัตน์สุขสมบูรณ์ผู้บังคับการกองบินห้าสิบสาม ก็ใช้เวลาอยู่ที่นั่นครับ ตอนกลางวันก็ไปรับประทานอาหารซึ่งเป็น ร้านแบบชาวบ้าน หลังคามุงแฝก อยู่ที่ริมอ่าวประจวบ ร้านชื่อตะม่องไล่ เป็นนิยายปรัมปรา ของเรื่อง ตะม่องไล่ ที่ สามร้อยยอดอันลือชื่อ ก็รับประทานหอยตลับซึ่งเป็นของดี ของจังหวัดประจวบ หวานอร่อยมาก ที่ตรงนี้ของดีนะครับ มีปลากระเบนผัดฉา วันที่ไปถึงแม่ปลากระเบนหมดเหลือแต่ปลาฉลาม ปลาฉลามนั้น เป็นปลาที่คาวจัดหน่อยเพราะฉะนั้น น้ำพริกแกงเนี่ยต้องเผ็ดถึงอกถึงใจ ทางร้านคงเห็นว่า ผมคงจะไม่คุ้นกับ รสชาติที่มัน เผ็ดจัดอย่างนั้นก็ทำอย่างบรรยะบรรยังมาก่อน แต่ที่จริง ผมชอบ อย่างเผ็ดอย่างที่สุดมันจะได้ดับคาว ปลากระเบนนั้นไม่มีปัญหาแต่วันนั้นหมดซะก่อน ร้านชื่อตะมองไล่นะครับ เป็นของพันจ่าอากาศเอก ซึ่งผมจำชื่อไม่ได้แล้ว แล้วขากลับ เราก็ มาแวะรับประทานอาหาร กลางวัน ที่ร้าน ตุโภชนาเขาย้อย ขาไปก็แวะแล้วครับ ร้านนี้ มีข้าวแกงอุ้ยสารพัดอย่าง ทั้งหมดเนี่ย ผมกะว่า ทั้งประเภทแกงจืด ประเภทแกงส้ม ประเภทแกงเผ็ด ประเภทผัด ประเภทของแหนม มีทั้งหมด ไม่ต่ำกว่า สามสิบอย่างด้วยกัน คนจะไปกินตั้งแต่เช้าตั้งแต่เขา เปิดร้าน หกโมงเช้าตอนใส่บาตร แล้วก็ขายเรื่อยไปจนกระทั่ง ถึง ตอน สี่ทุ่ม ก็ปิดร้าน เจ้าของร้านนั้น ชื่อคุณตุ๊ ชื่อจริงๆชื่ออารีนะครับ ลูกสาวของ ของแม่ตุ๊เนี่ยนะครับ เป็นนักเรียน อักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากรที่ทับแก้ว ชื่อพัชริน ตอนที่ผมเป็นอาจารย์พิเศษนั้น ในวันไหว้ครูผมได้เจิมหน้า คุณพัชรินนี้ไว้ มาเจออีกทีเป็นแม่ค้าข้าวแกงก็เลยบอกตั้งแต่หนูจบมาเนี่ย หนูก็ขายข้าวแกงไม่รู้ว่าอาจารย์เจิมหน้าหนูมาอย่างไง จบอักษรศาสตร์แต่มาทำ ข้าวแกงขาย แล้วก็อร่อยซะด้วยเพราะเป็นฝีมือของแม่ ผมก็บอกว่า ก็เป็นบัณฑิตอักษรศาสตร์ฝ่ายการขายข้าวแกงไงเล่า อย่าลืมนะครับอยู่ตรงเขาย้อย ขาไปสะดวกมากอยู่ฝั่งซ้ายมือ แวะเข้าไปได้ ส่วน ขากลับจะกลับกรุงเทพต้องไปอ้อมยูเทิร์นกลับมา นานหน่อย แต่ก็คุ้มครับสำหรับอาหารที่ อร่อยอร่อยอย่างที่สุด นี่ก็บอกกันแต่พอสังเขปเอาไว้ท่านได้รับทราบนะครับ วันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ